ดีมาก วันนี้เราต้องรับบทเป็นพี่สันนะ
สันอะไร
สัน
ขวาสันเขื่อน
ไม่ต้องให้มันแมนมากอยู่กันเอง
เจ้าขุนสวยนะเนี่ย
เลยแล้วแต่งมาเต็มอะไรขนาดนี้
ผมเหรอครับ
กูเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะ เรามีน้องมาแล้วก็ต้องเต็มที่ให้สุดไปเลยจ้ะ
ใช่แล้วยังไงเนี่ยน้องมันยังไม่มามันไม่รู้จักเวลาเลย เปิดประตู เปิดประตู เปิดออกดูเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดี
พอดีว่ารถติดนิดหน่อยครับ
รถติดนิดหน่อยอะไรมายืนจนขาแข็งไปหมดไม่ได้แข็งแค่ขาด้วย
อะไรอีก
แขน
เลยได้เลย
มายืนจนขาแข็งไปหมด เป็นขาที่แข็งอยู่ทั้งภาคอีสานด้วยเรียกว่าห้วยขาแข็งห้วยขาแข็ง มาใหม่ยังไม่รู้จักแนะนำตัวอีก
อ๋อ ผมชื่อ
หยุด
น้องชื่อ
เอ๊ะ
น้องชื่อเฟียสชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
หยุดหยุดเธอไม่ผิดมึงผิด มึงผิด
ตี ตีอะไร
เธอล่ะ
ผมชื่อ
หยุดไป
น้องชื่ออั๋นชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ทำท่าไง
นี้
ทำท่าไง
นี้
ทำท่าไง เฮ้ย
ไปคุย
ไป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 ตามฉันมา ไม่ทำมันไงงานไปสัมภาษณ์
ไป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 
เร็ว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 เฮ้ย
ไหนบอกว่าไปทำงาน
หยุด
นี่ครับใบสมัครครับผม
ใบสมัครเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
คนนี้ไม่คุ้นหน้า คนนี้คุ้นหน้า
เคยมาแล้วครับ
เคยมาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนไหนนะจ๊ะ
โอ้โห ให้ย้อนไปตั้งแต่สมัยอยุธยาก็
นานไปลูกนานไป นานไปป้าดูเปลี่ยนไปไหม
ดูผอมลงนะครับเนี่ย
ผอมลงเหรอ
ใช่นะครับ
ว้า
ออกกำลังกายป่ะครับ
อ่ะก็วิ่ง
เดือนละครั้ง
2 ครั้ง
โอ้ยทำไม2 ครั้งครับ
บนกับล่าง เธอคือเฟียส
ครับ
เธอละจ๊ะ
อั๋นครับ
เธอชื่ออั๋น
ใช่ครับ
ฉันชื่อปอล่า
ปาลา
ออกเสียงสิ
ปอลอ
ปอล่าปอล่า
ได้
ชื่อของป้าเนี่ยสามารถเติมกิริยาเข้าไปข้างหน้าได้
ครับ ยังไง
เช่นกินป้า ลองสิ
เอาปลา
หยุดปะละหยุดปะละ
มันว่าแล้วเนี่ยมันว่าแล้ว
เป็นเด็กใหม่
เป็นเด็กใหม่ครับ
เป็นเพื่อนเธอเหรอจ๊ะ
เป็นเพื่อนกันครับ
เป็น
จริงๆก็เป็นคนรู้ใจเป็นคนรู้ใจมากกว่า รู้ว่าเราต้องการอะไรอยู่แล้ว
อ๋อ เพื่อนกันปะล่ะ ชื่ออั๋น
ใช่ครับ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ กูถามทำไมวะ อยากรู้
อยากรู้เฉย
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 62ครับผม
ในนี้เขียน68
ผอมลงไง
อ๋อ
ใช่
ออกกำลังกายเหรอ
ออกกำลังกาย
วิ่งครับ
วิ่งเดือนละครั้ง
2 ครั้งบนล่าง
สูงเท่าไหร่
182ครับ
ไหนยืนสิ แล้วก็นั่งลง ขอบใจ
อะไร
หนูอายุเท่าไหร่นะ
17ครับ
เรียนอยู่มอะไรเหรอ
ม.6 ครับ
ที่โรงเรียนอะไรจ๊ะ
มัธยมดุสิตารามครับ
ป้ายังไม่ค่อยรู้จักอั๋นเขาเลยเฟียสคิดว่าอั๋นเขาอะมีลักษณะนิสัยยังไงไหนลองบรรยายให้ป้าฟังสิ
อั๋นน่าจะเป็นคนที่เกรงใจแต่ว่าอาจจะมีบางมุมที่เงียบๆ
บางมุม
เงียบเงียบเงียบ
อ๋อ
เงียบเงียบ
หูป้าไม่ค่อยดี
แต่อั๋นเป็นคนใจดี
อั๋นเป็นคนใจดี
เป็นคนใจดี
อะไรที่เรียกว่าเขาเป็นคนใจดีไหนลองพูดสิ
เวลาทำงานด้วยกันพักเบรกก็จะถามว่ากินข้าวหรือยังแบบว่าไปกินข้าวกันไหมอะไร
กินข้าวหรือยังนี่คือใจดีแล้ว
แต่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจ
อ๋อใช่เขาเรียกว่ามีความใส่ใจ
มีอะไรก็แบ่งปันใช่แล้วเราไม่ได้เป็นคนเดียวเป็นครอบครัวเขาด้วยจะเจอพี่สาวเขาบ่อยกับคุณแม่เขาบ่อยเราก็แบบเข้าไปสวัสดีทักทายอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงแล้วครอบครัวเขาน่ารักยังไงหรอ
น่ารักก็คือแม่จะชวนคุยตลอดเลยครับว่าถามว่าเป็นไงบ้างเราออกกำลังกายยังไงบ้างทานอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนชอบดูแลตัวเองส่วนพี่สาวก็จะปรึกษาเรื่องงานต่างๆประมาณครับผม
ก็คือว่าคุณแม่เขาพูดพี่สาวเขาพูดตัวเขาไม่ได้พูดเลยเขาเป็นคนร่าเริงไหมหรือว่ายังไง
เป็นคน
ไม่เชื่อต้องมีหลักฐานไง
เป็นคนร่าเริงเป็นคนสนุกเป็นคนที่แบบจอยๆแต่ว่าจะเป็นคนคิดเยอะนึงเวลาพูดก็เลยใช่ก็เลยไม่ค่อยคิดอะไรเลยทำอะไร
เป็นคน แต่ว่าถ้าคนล่าสัตว์ก็ให้เมาคีเขานะลูกเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ หนูแบบว่านอกจากเวลาทำงานหนูมีงานอดิเรกอะไรไหมคะ
เลี้ยงปลาครับปลาทองปลาคาร์ฟต้องมีกุ้งโกด
กุ้งโกดอีหยังอ่ะ
คือ
มันโกดอีหยังไหนบอกสิมันเราก็ไปขอโทษเขาหนูต้องขอโทษเขา
ไม่พอใจไม่พอใจไม่พอใจ
หนูกุ้งโกดอะไรหนู
กุ้ง
อะไรคือกุ้งโกดอะลูก
โก ดมันเป็น
สายพันธุ์หนึ่งครับ
อ๋อเป็นชื่อพันธุ์มัน
คล้ายๆกุ้ง crayfish นะครับเคยเห็น
อะไรนะ
กุ้ง crayfish
เคฟิ
กุ้งสีครับ
กุ้งแคระก็เลี้ยงเหรอ
ใช่ครับตัวประมาณ
จิ๋วๆนะเลี้ยงไม่ทำไมอ่ะ
ก็อารมณ์แบบกุ้งเต้น
กุ้งเต้นเหรอตึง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  ก่อนจะให้กุ้งเต้นมึงหยุดให้กูเต้นก่อน กุ้งเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอเอาไปทำอะไร
เอาไปเลี้ยงครับเอาไปเลี้ยงครับ
คุณประโยชน์ที่เขาไปสามารถใช้ต่อได้
มีไหมเลี้ยงไว้
เล่นครับดูเล่น
เธอ
ครับ
ฉันจะถามเธอว่าเธอรู้ไหมสิ่งที่เขาไม่ชอบกินที่สุดเลยคืออะไร ตอบกระเทยกูตบเลยนะ คิดว่าเป็นหวานหรือคาวก่อน
ผมคิดว่าเป็นข่าว
เขาคิดว่าเป็นอาหารคาวประดับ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 ปับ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  มี choice นะคะ1กล้วยบวชชี2กล้วยบวชพระ3กล้วยบวชเนน
โอ้ย
คิด
โอ้ย อันที่3แล้วกัน
มึงโง่หรือเปล่า ให้ตอบอีกรอบ
ขอตอบเป็นกล้วยบวช หน้าก่อนหน้าก่อน นะ ขอตอบเป็นคำตอบสุดท้าย
ว่า
กล้วยบวชชี
ถูกไหม ทำไมถึงว่าหนูกินกล้วยบวชชีไม่ได้เหรอ
เป็นตั้งแต่อนุบาลแล้วอะ กินก็คืออ้วนทันทีเลยมันไม่ชอบกินมันแต่ถ้ากินแยกกินได้นะกินกล้วยเปล่าๆกินได้เลย
เฟียสล่ะช่วงนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง
อัปเดตครับอัปเดตช่วงนี้อะครับทำ vlog ครับผม
ทำ vlog
ใน YouTube ชื่อสั้นๆเลยเฟียส
vlog เฟียส
ใช่ครับสั้นๆเลยนะ
เป็นแบบว่ารายการที่เราทำนี่เป็นแนวไหนมีแบบ
ก็เราเป็นคนทำ activity เยอะเราสอนเต้นเราก็ไปถ่ายเราไปทำอาหารกับเพื่อนเราก็ไปถ่ายเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนั่นกล้องฟิล์มถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรเงี้ย
ก็แบบเป็นชีวิตเรานั่นแหละ
ใช่
ป้าอย่าเสือก
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋ออย่างนั้น
ดูได้มันเป็น activity ที่เราสามารถนำเสนอได้ใช่ครับผม
ป้าวัดไปแล้วว่าเขารู้จักเราจริงหรือเปล่า มันต้องเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแต่ว่าเธอลองบอกซิว่าเธอจะรู้จักเขาจริงหรือเปล่า เธอรู้จักเขาในนามอะไร
เพียวครับ
ไม่ชื่ออะไร
ชื่อกู
เธอรู้หรือไม่จริงๆแล้วเขามีอีกชื่อหนึ่งนะจ๊ะ ที่ไม่ได้ชื่อเฟียส ป้าให้ทายว่าเขาชื่ออะไรมี choice ให้
ได้
เธอคิดว่ามองฉันสิ เธอคิดว่าเขาชื่ออะไร ระหว่าง1โต2ตูด3ต่อย
อ๋อโอเค
<laughs>
ตูดครับ
ตูดครับให้ตอบอีกครั้ง
ผมมันติด
ผมกูยุ่งมากไม่มีใครแตะผมเลย ให้ตอบอีกครั้งเขาชื่ออะไร
โต้ครับ
โต้ โต้เป็นคำตอบที่ ทำไมชื่อโต้นี่มาจากไหนจ๊ะ
ชื่อโต้มาจากรุ่นรถของรถเฟียตครับคือจริงๆเฟียตอ่ะก็คือชื่อยี่ห้อรถ
อ๋อใช่รถเฟียต
แต่ว่ามันจะมีรุ่นออกไปแบ่งไปอีกแล้วมันจะมีชื่อว่า Porto อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วทีนี้ ป้าชอบ แต่ชื่อเฟียตเนี่ยพ่อชอบ ป้าก็เลยมาเรียกโต้แล้วคือทุกคนอ่ะที่เป็นญาติเรียกโต้หมดเลยไม่มีใครเรียกเฟียต
อ๋อก็คือที่บ้านถ้าเรียกเฟียตก็คือไม่หัน
ใช่
แล้วป้าก็เรียกป้าก็เลยเรียกว่าอีโต้ เฟียตก็เลยเอาอีโต้โยนให้ป้า แล้วเธอมาด้วยกันสองคนทำไมวันนี้ฮะ
ผมมาด้วยกันเพราะว่าผมเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันครับ
อ๋อ
จริงๆมี2คนข้างหลังที่เล่นด้วยนะ
ใคร
มาร์คและพวินครับผม
นี่พวิน
เคยเจอแล้ว
เคยเจอแล้ว
อันนี้ชอบใช่ไหม
บ้า
ส่วนอันนี้ส่วนตัวแล้ว
อีเฟียส
คนนี้มาร์ค มาร์ครู้จักมา
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันครับ
เกียร์สีขาว
กับกาวสีฝุ่น
จ้า แล้วเราเล่นเป็นอะไร
ในเรื่องอั๋นรับบทเป็นโฟกส่วนผมรับบทเป็นเพียวในเรื่องเนี่ยมันจะมี2 part ก็คือ part มัธยมกับ part มหาลัยแล้วก็ไอ้เจ้าทัวโฟกเนี่ย ไปชอบพวิน ก็คือแบบอยากไปจีบเขาอะไรอย่างนี้แต่ว่า
เขาเรียนหมอด้วยกัน
ใช่เรียนหมอด้วยกันจะเป็นแบบคนปกป้อง พวินแล้วทีนี้พอเหมือนแบบว่าพวินก็มีคนที่ชอบอยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นแบบหนุ่มแบบเพย์บอยเป็นคนชอบเรื่องแบบใต้สตรีเลย
เข้าใจแต่ว่าจะมาเป็นเด็กในสังกัดของป้าเนี่ยหนูได้บอกเขาไหมว่าจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษมากกว่านั้น ป้าจะมาวัดสักหน่อยเข้าใจไหมป้าอยากไปทำบุญช่วงเข้าพรรษา
คนละวัดคนละวัด
คนละวัดคนละวัด เด็กใหม่ๆอย่างพวกหนูเนี่ยนะมันต้องมีความไวลูกดังนั้นวันนี้ป้าจะมาวัดความไวกับเกม
แข่งวิ่งแข่งวิ่ง
กับเกม ให้เกมนี้ทำนายกัน โคอิซูรุฟอร์จูนคุกิ ป้าจะมีคำถามมาถามพวกหนูสองคน
ครับ
ใครรู้ปุ๊บต้องกดกระดิ่งปั๊บแล้วตอบคำถามเข้าใจไหมคะถูกต้องคำถามนี้ก็จะเป็นคำถาม สเปะสปะนะคะไม่มีหมวด แต่ว่าถ้าหนูตอบผิดปุ๊บหนูจะต้องโดนหนังยางนี้รัดหน้า ถ้าไม่รัดหน้าเลยไปหน่อยเป็นรัดดาแล้วนะ
เอาละ
เลยหน่อยเป็นรัดเปล่าแล้วลูก
ราดเรา
ใช่รัดโยธิน
โยธินครับ
อันนี้เป็นเกี่ยวกับรุ่นพี่ในสังกัดของเรา
ครับ
รุ่นพี่สองคนนี้ใครเข้ามาเป็นนักแสดงใน GMMTV ก่อนกันระหว่าง 1. ออฟจุมพล 2. เจนนี่ปานันค่ะ
โอ้เจ็บ
เฟียสตอบว่า
คุณออฟจุมพลครับ
คุณออฟจุมพลคุณทราบหรือไม่ตอนนั้นเขาเข้ามาในหน้าที่อะไร
ใช่ เข้ามาเป็นพิธีกร
ในรายการ
OIC ไม่รู้เหมือนกัน
เกือบดีแล้ว
เป็นรายการตอนกลางคืนที่เกี่ยวกับเพลง รายการชื่อว่า ฟ้าลาย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ เธอต้องลงโทษเพื่อนของเธอด้วยการรัดหนังยางเข้าไปที่ใบหน้า
โอ้ย โอ้
เอาไว้คางไหมเอาไว้คางไหม
เอาไว้ตรงกลางเลยว่ะ
มันจะได้ไม่รัดมาก ข้อที่2ใครที่ไม่ได้แสดงเรื่องโซตัสเดอะซีรีส์พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง 1. กายศิวกร 2. กายกรรม ใครจ๊ะ
กายกรรมครับ
กายกรรมไม่ได้แสดงในซีรีส์โซตัสเดอะซี
ใช่ไม่ได้แสดง
โอ้โห
รีส์เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ หนึ่งเส้นสำหรับเฟียสแต่ใดๆก็ตามหน้าพวกเด็กคือเล็กมากถ้ารัดหน้าฉันคือเจ็บเจ็บกว่าเดิม
ได้
พอได้
อ่า
ค่อยว่าเขินๆข้อต่อไปม้าลายมีลำตัวสีอะไรระหว่างดำลายขาวหรือว่าขาวลายดำ
อ่า
ตอบว่า
ขาวลายดำ
ขาวลายดำขาวลายดำเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
โอ้
ม้าลายนะคะเป็นดำลายขาว เอาไปจ้ะเธอ
ไม่อยากทำพี่เลยไม่อยากทำพี่เลย
ข้อต่อไปจ้ะพยัญชนะไทยตัวอะไรมาก่อนระหว่างตัวทอสันฐานหรือว่าทอผู้เท่ากอไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย โททบเท่านอนเนนดอเด็ก
สักทีหนึ่ง
กูท่องผ่านไปนานมากยังไม่มีใครกล้าตอบเฟียสตอบว่า
ทอฐาน
ทอสันฐานเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เส้นสำหรับน้องอ่าน เฮ้ยเหมือนสวมมงคลเลยอ่ะ แต่ถ้าสวมที่ป้าเรียกว่าสวมอัปมงคล ข้อสุดท้ายค่ะเคยฟังเพลง Baby Shark ไหมคะ Baby Shark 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 อ๋อทำมืออย่างนี้อ๋อโอเคใน Baby Shark เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะร้องว่าดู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 อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง ท่อนแรกของเพลง Baby Shark มีคำว่าดูนี่ทั้งหมดกี่คำ 1 5 คำ 2 6 คำค่ะ5หรือ 6 พร้อมแล้ว 1 2 3อันตอบว่า5หรือ6
5ครับ
5 คำเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ มีทั้งหมด 6 คำค่ะ Baby Shark ดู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  Baby Shark ดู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  รับไปอีกหนึ่งเส้นจ้ะ เขินเอามาป้าถ่ายรูปให้ดีกว่าเป็นที่ระลึกนะ1 2 3เพียรได้3คะแนน
ครับ
อั๋นเขาได้แค่2คะแนนป้าจะให้เฟียตัดสินว่าควรจะรับอั๋นเข้าทำงานในสังกัดของป้าไหม
จริงๆรับเข้าทำงานหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าถ้ารับเข้ามาในใจผม รับครับรับ
โอเคยินดีด้วยจ้า เอาเป็นว่าถ้าป้ามีงานอะไรจะเรียกใช้พวกเธอเดี๋ยวป้าจะโทรไปหาก็แล้วกันนะ
ได้ครับ
ระหว่างนี้ป้าจะติดตามเธอได้ที่ไหนไอจงไอจีอะไรเธอมีกันไหมจ๊ะหน้าผากเธอไปโดนอะไรมาเป็นเส้นๆ
ไม่น่า
เกมนะ
เอาหนังยาง
หนังยางหนังยาง
ครับผม IG นะครับก็ napat_un ครับผมส่วน Facebook ก็ อั๋น ณภัทร พัชรชวลิตเป็นภาษาอังกฤษครับ
เป็นที่เป็นภาษาไทยไม่จริง
ไม่จริง ไม่จริง
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ฉันใช้ภาษาอังกฤษตลอด
เพราะฉันคือคนไทย คนไทย
หนูนะจ๊ะอัปเดตอีกสักครั้งหนึ่ง
ก็ติดตามได้นะครับ IG _พัทธดนย์ครับ Facebook ก็
โอเค และไอเกียร์อะไรของเธอนั่นมันฉันจะไปตามดูได้ที่ไหนนะ
เกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่นนะครับผมจะมีอั๋นพี่เฟียสพี่เจเจพี่มาร์คพี่วินนะครับผมตั้งใจทำมาก ในกองนี่สนุกสนานโอ้โหไปดูเบื้องหลังได้ครับไปดูเบื้องหลังได้ครับ
ไม่ให้ดูเบื้องหน้าเลยหรอ จะให้ดูแต่เบื้องหลังอะมาโปรโมทปั๊บโปรโมทเบื้องหน้าไอ้เบื้องหลังอะรู้อยู่แล้ว
นั่นแหละครับผมซึ่งตั้งใจทำมากๆครับผมอย่าลืมติดตามนะครับที่ VTV ครับผมช่วงกันยายนนะครับ
สรุปเบื้องหลังหรือเบื้องหน้า
เบื้องหน้าครับแล้วก็เบื้องหลังด้วย
ดูเบื้องหน้าก่อนแล้วถ้าอยากติดตามต่อไปก็ดูเบื้องหลัง
โอเคก็พอแค่นี้แหละวันนี้
จบเลย
ง่าย
สรุปแล้วป้าล่ารับพวกเราเข้าทำงาน
ๆไปล่ะ รับพวกหนูเข้าทำงาน
ขอบคุณครับ